สวัสดีครับพบกับช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับวันนี้พามารู้จักวัดเขาช่องลมนะครับซึ่งเป็นวัดราชเนาะสังกัด คณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะตั้งอยู่ในตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่มีที่ดินตั้งวัด มีเนื้อที่ประมาณสี่สิบห้าไร่ สร้างเมื่อ เดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยนายชาวจิตอารีได้ถวายที่ดินแก่พระอธิการเหลือนะครับซึ่งได้เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมบริเวณนี้ ต่อมาก็ได้สร้างเสนาสนะขึ้นและได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อเดือนตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะครับหรือท่านทองล้นนะครับเป็นชื่อที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชินและก็รู้จักแล้วนะครับคนทั่วประเทศก็ ต่างมา สักการะบูชาขอโชคลาภจากท่านนะครับ อองค์ใหญ่ความสูง เก้าจุดเก้า เมตรนะครับตั้งอยู่บริเวณตีนเขา ติดกับพระอุโบสถทำพิธีบวงสรวงและเบิกเนตรนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อไม่นานมานี้เองเนาะโดยพระเกจิชื่อดัง ผู้คนนิยมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะหนึ่งในเทพ ศักดิ์สิทธิ์ในศาสตร์เทวมันตราพยากรณ์นะครับเพื่อขอพร ขอโชคลาภและขอในสิ่งที่ปรารถนา พร้อมกับว่าคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับหากสมดังอธิษฐานมัก รำถวายหรือจุดประทัดแก้บนนะครับส่วนผมก็ อาจจะเป็นการนำดอกไม้นะครับเป็นดอกกุหลาบสีแดงนะไป ถวายท่านอยู่เรื่อยๆนะนี่ก็จะเป็นครั้งที่ ห้านะครับที่จะไปที่จะต้องไปนี่ก็จะเป็นครั้งที่ห้าแล้วในปีนี้นะครับ ก็เรียกว่า ต่อเนื่องมาเลยนะครับสำหรับโชคลาภที่ไปขอจากท่านนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีโบสถ์มหาอุดนะโบสถ์มหาอุดนี่ก็ อยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนเข้าไปกราบไหว้ นะครับแล้วก็ขอขมากรรมได้ในนั้นนะครับเป็นโบสถ์โบราณมีประตูเดียวนะครับไม่มีหน้าต่างด้วยนะครับเรียกว่าโบสถ์มหาอุด แล้วก็มีการถวายสังฆทานทำบุญเจิมหน้าผากนะครับอยู่ในบริเวณเรียกว่ารอบๆองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหลังเป็นภูเขานะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ด้านบนนะแล้วก็ไปดูวิวได้นะครับขับรถขึ้นไปได้หรือจะเดินเท้าขึ้นไปก็ได้นะครับสำหรับสำหรับใครที่ อ่าเรียกว่าอยากจะขึ้นไปชมวิวนะครับด้านบน นะครับในพื้นที่ โดยรอบนะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะสำหรับรองรับ ผู้ที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อสักการะบูชาขอพรนะครับแนะนำเลยนะครับ ปีนี้ก็ เรียกว่า ครั้งที่ห้ารอบที่ห้านะครับก็กำลังจะไป นะครับ กลางเดือนนี้อัดคลิปนี้ก็ประมาณวันที่ เจ็ด วันที่แปดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ สมดังใจปรารถนาขอพรแล้วก็ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ